阿拉明个喇叭，我都摆东家，摆屁大的，我都摆。我的摆东家的花商铺，是巧呢的米呢，是难呢的米，是哩阿哩家不不搞呢不。阿哩不搞不皮嘛，玩个玩个冇吧？这太辛苦了，太的搞不嘞，完全变起个大尾巴来。 လိုပဲဗန်လဲဆိုတော့ဒီလိုပြလို့လက်ရည်မြများတဲ့ဖိုက်တာတွေဒီလိုမျိုးအရင်ချင်းရှိတဲ့ဖိုက်တာနဲ့တေအရင်ချင်းတအားမြင့်လာတဲ့ဖိုက်တာနဲ့ဗာပြလို့ပြွဲ့ရလဲပြွဲ့ရလဲဗောလိုအဲ့ဒါတွေဝေဗန်မှုတဲ့အရင်အရင်ပတ်တော့ပြဲ့လို့တဲ့ຍိုက်ခက်ຍိုက်ခက်ຍိုက်ခက်သေးတယ်တအားပဲနေလဲ ဒါပဲမှုတဲ့မြင့်တော့တော့ one proportion ပေါ်မှာ proportion ပေါ်မှာဗောလေ။ဘယ်တိခံစားချက်ကဒီအင်ရှင်ပြိတ္တာတွေအခုမှပဲခံစားဘူးတာပါ။ဒီမျိုးခံစားချက်ကကျွန်တော်တို့မြန်မာပြိတ္တာတွေကတော့ခံစားဘူးတာတော့ကြာပါပြီ။မမကြီးရပြောရမယ်ဆိုတော့အရင်တော့တန့်စင်နဲ့တတ်ခဲရုံးနဲ့ပွဲအဲ့ချင်တော့လည်းမျိုးပဲ။ level တအားကွာလား။ဒီနောက်ဆုံးပွဲကြတော့ဒီ

အဲ့ဒီခံစားချက်အာကျွန်တော်တို့ညီမပရိတ်သတ်တွေခံစားမှုပြပေါ့အခုတော့ဝတ်လေတက်လို့ဖြစ်နေ Okay အခုအဲ့ဒီဝေဘ်မုတွေမြင့်တက်တော်ဒီမှာ1ဥပ္ပတ္ထကို1 chapter 7 Thai language ဥပ္ပတ္ထကိုဒီမှာတင်တာကအင်တာဗျူးတာအင်တာဗျူးတာရတာပေါ့သူဘယ်လိုဖြစ်ကြားသွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လက်တစ်ချက်လာကြည့်အောင်ဒီမှာကျွန်တော်ကြော်ကြရ Okay let's go ครับอันนี้เหมือนว่าจะมีการวิาพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับระหว่างอิสไลห์กับทางด้านของพลชมพูนะครับอันนี้ผูงจารเมืองทางบ้านค่อนข้างจะวิาพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับผู้นี้ว่าเออทําไมวันจับมวย์ครับอันนี้ทางวันขเขาเห็วนวะ่าแบบนจริงว่ามีหรือว่าโอ้บาลัดพลชุมพูนั่นเองอิสราห์เป็นพวกก้าวหน้าปุยอาวุเลยโอ้บวกก้าวหน้าออนไลน์ก็เปิดตัวในวีดีโอมือมีเทอร์โบเนอร์ ပါသလိုဘွာငါကြည်လမျိုးပွဲတွေကြည်မျိုးတွေ့ဆိုင်တွေ့ပေးရလို့ဟိုဘယ်လိုကြောင့်လဲအရင်ချင်းရှိတဲ့ဖိုက်တာနဲ့ဟိုတရာတော့ဘာလဲလက်လက်စံလက်ရဘာမှမရှိတဲ့ဖိုက်တာနဲ့ဘာဖြစ်လို့တွေ့ရလဲဆိုတာဘန်ကဘယ်လိုဖြေကြမလဲတဲ့အမှမေး ถึงพลอยชมพูเขาก็ไม่ได้แบบเป็นมวยไม่ใช่มวยไก่กาเลยก็ Luckily, เป็นไม่ใช่มวยไก่กาเลยก็เป็นถือหนาแบบระดับแชมป์ประเทศไทยอะไรตรงนี้เลยนะแล้วก็ถ้าพูดถึงปริมาณของแบบประสบการณ์การต่อยจริงๆก็ไม่ไม่ได้ถือว่าน้อยอะไรแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเชื่อว่าเราจะพลอยชมพูแล้วเฉลี่ยมาะข้าว่าเราจะแชมเปี้ยนชีพได้เฉลี่ยไม่พอเนาะพลอยชมพูก็เลอะไรที่ถ่ายแชมเปีอาแบบ ตัวเวทจำว่าผมจำได้ง่ายกว่าจำาตัวนั้นต yeah yes ัวทีสอกันตอันี่ชอ nah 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 ้นอันตัวอ๋อเนี่เป็นตัวจีนอะไรไม่สช่หมลมอัตัวเจ้าเนียตัวจีนอะไรไม่ใช่ตัวะัตไมากว่างเลยตัวนั้นก็ว่าแล้วตัวสายตัวนั้นกเรื่จีนไหอัพีตัวนันกเจี๊ยนี่ไลเนี่ยระบบการฝึกซ้อมของเขาแล้วก็เขาเรียกว่า ความมั่นใจกับประสบการณ์ในการชกบนสังเวียนวันเนี่ยบางทีอาจจะมากกว่าเพราะนั้นก็เลยทําให้เขาสามารถเรียกว่าใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยในการเอาชนะน้องเขาไปได้อย่างรวดเร็วและเพราะน้องก็อาจจะยังมีคนอื่นเอิสลาม์เจ้าเราติดเจ้าหล่าจะเราอิสลามก็ดีกว่ามาแล้วเตรยมจบมาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อมูไปมาแล้วปูก้าไหมอืมอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยเปลี่ยนเสื้อมูไปมาแล้วปูก้าหล้วปูก้าเนี่ยเาว่าเตรยมจบแล้วชีโร ไอเด็นักเขียคนนี้วะต้องใช้เวลาไอเด็กนักเขียนคนนี้วต้องใช้เวลาตัวละรัยอาวุโสวิีรจน์ยังก็อาจจะตื่นสังเวียนก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งระบบการซ้อมการเตรียมพร้อมก็อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่จะเจอกับคู่ต่อสู้ในกฎกติกานั้นแล้วก็ที่มีความดุดันในแบบนั้นได้ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมันก็เลยทําให้ไฟบางทีมันก็จบเร็วซึ่งผมว่ามันจริงแบบมันห่างแบบประกบห่างอะไรกันขนาดนั้นไหมก็ถ้าแต่ถ้าดูจากข้อที่จริงของเออประสบการณ์กับกับสถิติเขาว่ามันไม่ได้ห่างอะไรกันขนาดนั้นแต่ที่เพียงแต่ว่าบางทีบางคนที่เราริดว่าเฮ้ยคนเนี้ยชนะแน่ๆเดี๋ยวบางทีมันก็ยังแบบถูกแบบคนที่เป็น Under dog อันเดอร์ด็อกอะน็อกเอาได้เลย เพนนี้เนี่ยแบบเหมือนอย่างที่ว่าหมัดมวยอะเรื่องหมัดมวยอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ซึ่งผมก็มองว่าตรงนี้ไม่ไม่ได้แบบเป็นการที่เหมือนว่าเออเราแบบตั้งใจประกบห่างอะไรแบบนั้นแต่ด้วยความที่ว่าเราก็พยายามจะหาคู่ชกที่มันแบบสมน้ําสมเนื้อในในรุ่นน้ําหนักนั่นแหละซึ่งมันก็ไม่ได้แบบตรงนั้มันก็เป็นรุ่นน้าหนักที่มันก็ไม่ได้หาคนได้ง่ายเนอะแล้วก็คนที่เราหาได้บางทีเขาก็ด้วยประสบการณ์ก็ด้วยอาจจะยังไม่ได้มากพอที่จะสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าถึงงงแแแ้้วว่าจรริๆลดกีขอบบ เออของดีกรีขึ้นมาอาจจะไม่ได้แบบห่านขนาดนั้นในในเชิงเปเปอร์อะไรนะโอเคติดยอดเอาจารย์เราตัวดิกรีไปในเป็จไม่สวยเราหมกกว่าหู้ติดยอดเราตัวเปย์ยีตัป็จิม่ละตัยจมไปอะ้วเปจิมละโอ้แล้วแลว่าาแล้วสว่าเราตัวตัวจมไปแล้วเอย์ยีวเปจิมละมมนสวต่หมกกว่าู้ดิยอดเ 那个破香木家了，槟榔树摆嘛，槟榔树摆满了阿奶嘞，我阿奶没忘咯，槟榔树摆满了阿奶嘞，那都破香木家了，恐怕怕他妈不会，怕他妈无招无啊嘛，跟了搞分不会嗦咯，我奶奶嘞，对不？姨娘爱他家了，别奶奶的，这都这在，哎呀亲，这在乎呢？ ရခမတကမတတွပမတကပ်ရတန်အပသပတွစကလမစမသအသဝပကခရလာတ်ခခခါအခကမကမသ်။ 快生富啊！我勒，太坏大妈勒了，都勒阿奇马虎勒，都勒 champion 的阿伯都喂大妈。大妈平时么白嘛阿奶们，那都新；平时么白嘛那阿奶老勒骗奶奶，那都新。对跟人家骗不晓得，新奶奶这么一内部，害大家来骗奶奶啵，就做那家咯。那都步步高价咯，嘞步步高，步步高价咯，就做那家咯。 边新木白马嘞，你听高昂高昂老差的不？高昂嘞老奶奶老的五万马嘞，对对中对中嘞死逼的，阿天的酷热阿打结果阿冻差逼多刚刚冻差哪样了不？冻差哪样逼罗的，花香瀑布阿所以呢，怪臭臊，独漏独漏难闻的不？嗯，阿拉。 အဲ့ဒီ nature ပဲတိုးသူကတို့အရမ်းမဖြစ်ရှင်းလာဗောဖြစ်ရှင်းလာတယ်ဗောโอเคဒီလပါပဲဘ ாங்க ပြန်ဖြစ်ရှင်းလာတာသူရောလဲတက်တက်မဲ့ဒီလိုမျိုးအရေးချင်းရှိတဲ့ fighter နဲ့ဘောအရေးချင်းမရှိတဲ့ fighter နဲ့ပြေးသေးတာမဟုတ်ဘူးတဲ့သူပြောတဲ့ခုနကသူပြောတဲ့အချက်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးပွဲအစိုးရနဲ့ပွဲပြတ်သွားတာโอเคတချို့แทง happy เดมาบ่เลยตรวดอ่ะบโลเวปั่นแล้วสรอกโหพพชั่นเนี่ยไฟเตอร์เนี่ยโหพูจีจังเลเวสเนี่ยมาโทรนไฟเตอร์เนี่ยไปทัวตัวမျိုးตรวดอัญญีมาเอิ่มแต่ก็1โห1ก็เวปั่นไตไข่ตัวโอเคที่คันซาแจกอ่ะเองชินไฟเตอร์เนี่ยแหละคันซากูเดียวเราตรวดก็อยคันซาอ่ะโอเคทีหลังบา 阿拉村我们边都大苗是快熟噶，阿青好雾，这边做过一点嘛，都在青边了呗。都再再买点苗，特别是那快大了苗，哎呀，真是来快大呢。结婚呢，不急不急，快大呢，这个了，再再买，都做边了嘛好雾，都播一地哦，那做种白山呀，都再做几了嘛是，阿老木寡雾了，这个了，阿老再木寡雾，嗯，阿罗。 ပရှဖူကပြင်စမူပိုင်းပါလာအားနဲ့အားနဲ့မလို့တို့ခြင်းတော့ပေါ့နော်တို့ကြရတော့ပရှဖူကဘမ်းမှာသူကကလကာစခွင့်ပွဲဆိုတော့စင်နဲ့လက်တစ်မယင်နေဘူးအဲဒါကြောင့်လောပြစ်နိုင်တယ်နောက်ပူပကောင်းကြတော့ပြင်စမူပိုင်းပါလာပူကောင်းတယ်ပူကောင်းတယ်လဲပူကောင်းတယ်နားတော့နင်းပိုင်းပါလာအွဲ့ကြုံပိုင်းဒီဝမ်းမှာထိုးတဲ့ပွဲအွဲ့ကြုံပိုင်းလည်း 怪て怪てจอมเนาย่องจีห <noise> มู่อ่ะแลปูชิတော့อ่าตาแลชิຫນိုင <noise> ်ねတဲ့တို့တက်တက်မဲ့ဒီမျိုးအလာလက်ရေးတအားกว่าแลတွဲဆိုင်ပြီးဆောတာတက်တက်မဲ့တို့တွဲပြထားမဟုတ်ဘူးတဲ့ဟိုရှင်ဒီလာပါပဲสวัสดีจิสุบิรရက်จิวยาတီมา रे